สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลาะป่ากับราชันเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาหาเห็ดคือเก่าค่ะพี่น้อง พิกัดกับภูบ้านเจ้าของคือเก่าแล้วนะคะ มาลุ้นมาตามกันค่ะว่าเฮาสิหมานเห็ดหยังเนาะค่ะ ถ้าไปทางอื่น <laughs> ถ้าบ่ได้เห็ดจั่งซี้เฮาก็ คันว่าคุ้มค่าต่อใจอยู่พี่น้อง แต่ว่าหากบ่คุ้มค่าน้ำมันรถ <laughs> ใจเฮามักเนาะ ได้บ่ได้ก็ไป แต่ถ้าภูบ้านเฮาออกจั่งซี้ เฮาก็ค่อยเก็บค่อยเล็มไปจั่งซี้แหละจ้า พี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่ดีดี อันพ้อก็ได้ ดอกห่างหลาย ย่าง 30 กิโลต่อดอก
ฝนก็แฮงตก
ฝนก็แฮงตก ตกบัดทีนะ ก็สิได้ถ่ายคลิปไปฮอดส่ำใดบุ ก็สิสรุปผลงานเอาโลดดอก เนาะพี่น้อง
ยากนำฝนฟ้าอากาศนี่แหละครับ พอได้อยู่ได้กิน แข่งสองแข่งมาเนาะมื้อนี้
ไข่บักใหญ่อยู่ เกิดไกลกันแท้ล่ะ หากก็เลิกๆ เนาะ
โอ้ แดด
ฝนก็ตกแฮงแล้วบัดทีนี้
ว่ามันแดดออก ยายเปิดแฟลช เปิดไฟ
ฝนหยุดตกแล้วก็เริ่มถ่ายใหม่เนาะพี่น้อง ตอนฝนตกเฮาก็ได้เห็ดปวกฟานมานำแหน่ แล้วก็เห็ดระโงกเป็นบางส่วน พอฝนหยุดแล้วเฮาก็เริ่มถ่ายทำใหม่เนาะค่ะ
งามเนาะ
งามๆ เลย บ่ต้องเหลาดอกเถา ตัดจุดไปโลด เออ นั่นตัดจุดนี่ซั่นล่ะ
มันบ่ตก
มื้อวานนี่ถ้าพ้อพอดีนั่นน่ะเนาะ หมู่น่ะเนาะ
หาข้าวเด้อ
หาข้าว หาลงไป ระวังมือดีๆ นะ เหลือตาเซียน
ไข่ขึ้น
ไข่หนึ่ง
พี่น้อง ไมโครโฟน
<laughs> ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่มื้อเนี่ย หมานอยู่เด้เห็ดมื้อนี้ก็ได้ เฮาบ่ได้ถ่ายคลิป ฝนตก
ไมโครโฟนกำนันนี่มันผู้ใหญ่บ้าน
ไมโครโฟนกำนัน เอ้ย
เด้อพี่น้องเอ้ย
งามคักพี่น้อง งามคัก
ถืกฝนว่างหันเลยดวก
หัวงามคู่ นั่น โอเค พี่น้องเอ้ย เห็ดระโงกยักษ์ ออกห่างๆ แต่กะดอกใหญ่ๆ ดึงโลดแม่เฒ่า โงยโลดแม่ เออ ปาด ยุงอีหยัง
ยุงลาย ไมโครโฟนผู้ใหญ่บ้าน โล
อีกดอกหนึ่งพี่ โอ้ย เราสิบาน ไม้หนีบคอเรา ปวกกิน เขาอ้อมบ่ต้องเอาก็ได้ดอก ปวกกินมัน ปาด ยุงอีหยังแตกผือออก
ปีลิเตียง
เอาดอก เผิ้งนกยูงพี่น้อง ออกอยู่ข้างทาง <laughs> เสียงดังก็บ่ได้ ย้านเพิ่นเข็น <laughs> เห็ดเผิ้งฝ้ายพี่น้อง เห็ดเผิ้งฝ้าย งามเลย สวยงาม ปวกกินเตะ เอาบ่ได้ นี่จังเสีย ดึงขึ้นมาตัด ตัด ตัด ลงเพียงพอ เออ นั่นน่ะ
เอาสิตัดค่ะ
บ่ต้องไปเฮ็ดคาไว้จังซั่นดอก พี่น้อง ความหมานของเฮาก็มีประมาณนี้เนาะจ้า เห็ดก็ออกห่างๆ ไปหลายโคกอยู่ดอกค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากมาหาอยู่หากินก็อดทนย่างเอาเด้อค่ะเด้อ จั่งค่อยสิได้เห็ด อันนี้ก็ย่างสองคนสู่คมก็หลายโคกจนว่าหลงป่าพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย จะสิได้ส่ำนี้ก็ได้ <laughs> ออกมาก็บ่าย 3 แล้วเด้อเนี่ย <laughs> จ้า ความหมานก็มีอยู่ส่ำนี้ล่ะจ้า มาฝากพี่ฝากน้อง เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆ นำเด้อค่ะ มื้อนี้ก็สิลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ